มันเป็นการแลกเปลี่ยน เพราะว่าในกรณีนี้ที่มา
ครับ
15%เนี่ยนะครับเขาก็พอใจในระดับหนึ่ง เพราะว่า ทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ตัวที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของรถยนต์ เนี่ยนะครับ เป็น ส่งให้กับทางด้านของอเมริกาเนี่ยเป็นเศษ1/3นะครับ ของที่ส่งออกแล้วก็มีความสำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเดิมเลยก็ถูกเก็บภาษี 25% เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาก็อยู่ในลักษณะที่ลำบาก แต่ว่าอีกด้านหนึ่งที่เขาตกลงกันไม่ได้เพราะว่าเขาปกป้องชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะข้าวเขาไม่ยอมเปิด เพราะฉะนั้นก็โอ้โหนะครับสู้กันนานพอสมควร คำตอบที่สุดเขาก็ยอมเรื่องข้าว นะครับยอมให้มีการนำเข้า ข้าวจากอเมริกาแต่ว่าการยอมข้าวนั้นนะครับไม่ได้มีการยอมสุดๆเพราะเขายังบอกเป็นการยอมซึ่งทำให้เขา import ข้าวที่จากต่างประเทศของญี่ปุ่นอ่ะจะสูงขึ้นแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่เป็นการ sacrifice sacrifice ก็คืออะไรครับเป็นการเสียสละให้กับทางด้านของเกษตรกรเพราะฉะนั้นพูดง่ายเขายังมีโอกาสปกป้องในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขาได้ หัวสำคัญรถยนต์เพราะว่ารถยนต์อันเนี้ยเขาส่งออกเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นนี้เป็นส่วนของรายได้ที่สำคัญและเรื่องที่นี้นะการได้ 15% เนี่ยเขามีความได้เปรียบทางด้านของแคนาดาเม็กซิโกนะครับเพราะว่าแคนาดาเม็กซิโกโดนเข้าไป 25 นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าทำไม ทางด้านญี่ปุ่นตกลงกันนานมากและในที่สุดก็ได้เพราะญี่ปุ่นก็ได้ตรงนี้นะครับแต่แน่นอนเกณฑ์นี้อเมริกาก็ได้มากกว่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่านอกจากอันนี้แล้วญี่ปุ่นก็ยังมีการเปิดเขาเรียกว่าเสรีทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านของเกษตรบางส่วนเข้ามาแล้วและที่สำคัญก็คือว่าทางด้านของญี่ปุ่น
อืม
ก็จะมีการลงทุนในอเมริกา ตัวเลขเนี่ยประมาณ 540,000 ครับไปลงทุนในเรื่องของที่สนับสนุน
ครับ
ของญี่ปุ่นในอเมริกาซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของอเมริกาพอใจ นะครับและอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์ดีใจอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือว่าทางด้านของทรัมป์เองก็มีความพอใจว่าญี่ปุ่นก็มีทีท่าที่จะมีการร่วมมือกันด้านท่อแก๊สจาก阿拉斯ก้า ซึ่งอันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันต่อไปเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดีลโดยภาพรวมแล้วนะครับญี่ปุ่นนะครับก็พูดง่าย ได้น้อยกว่าอเมริกาแต่อย่างน้อยที่สุดก็พอที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับซึ่งบอกเลยตอนแรกก็บอกเฮ้ยเขาได้คะแนนเสียงจนกระทั่ง ทั้งสภาทั้งสองหลังสุดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคะแนนเสียงในวุฒิสภาตกลงมาต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีเสียงข้างมากแล้วก็ทางด้านขวาจัดเนี่ยกับขวาสองพรรคเนี่ยขึ้นมาเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เขาก็เสีย อะไรครับเสียงข้างมากอยู่ในสภาล่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เกิดมีประเด็นปัญหาว่าเฮ้ยมีข่าวว่าเขาจะลาออกแต่ว่าก่อนจะลาออกเนี่ยเขาอยากจะให้ดีลอันเนี้ย ตกลงกันเรียบร้อยพอมีการตกลงกันเรียบร้อยก็เริ่มมีการว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วที่จะลาออกแต่อันนี้ก็ยังไม่แน่เพราะว่ามันยังมีโอกาสที่เขาจะฟอร์มรัฐบาลร่วมกับพรรคเล็กอื่นๆหรือแม้กระทั่งอาจจะฟอร์มรัฐบาลกับพรรคขวาประเภท moderate มันมีพรรคขวาจัดหน่อยกับ moderate เพราะฉะนั้นแต่ว่ามีข่าวออกมาว่าเฮ้ยหลังจาก ตรงนี้แล้วเขาคงจะประกาศลาออกนะครับแล้วก็มีการที่จะเลือกผู้นำของพรรค Democratic Liberal Democratic ใหม่เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่อธิบายว่าทำไมเขาถึงได้และถือว่าสำหรับนายกพูดคุยเลยว่ามันเป็นดีลนะครับ ที่ดีที่สุดสำหรับประเทศที่มีการเกินดุล การค้ากับอเมริกาซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพอใจที่จะคุยได้แต่แน่นอนนะครับฝ่ายค้านหรือบางคนก็ไม่พอใจกับดีลวันนี้เพราะเป็นการเสียสละเรื่องของเกษตรหรือเรื่องอะไรต่างเหล่านี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของไอ้ข้อตกลงที่มีขึ้นกับทางด้านของญี่ปุ่นครับ